ครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกกันยายนนะครับ วันนี้เจอผึ้งอีกแล้วครับพามาหาผึ้งนะครับนี่ครับ มากับพันแซกพันบอมครับนู่นครับ ไปครับดูครับดูผึ้งครับ ดูรังผึ้งครับมาเจอรังนี้ ตอนแรก นึกว่าจะเล็กครับ ดูแบบนี้มันเล็กนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทางนึงครับ
โอ้ เปลี่ยนปีด
นับใหม่ก็ได้ดู นี่ครับ ดูครับรังใหญ่นะครับ
มามาเหกินดิ
รังยาวเป็นเมตรครับ นี่ครับ ไปครับเตรียมตัวลุยกันเลยครับไปลุยกันเลยครับ เกือบอกกำพอด เมื่อคืนเก้าหนามทำกำ ฟันมากำอีก
นี่สีหน่อยแค่ อย่านะคนนี้ขอลองคุณครับ โอ้มันซุกจะได้ ก็ทำไอ้น้อยๆนี่นะ เดี๋ยวก่อนละเด้อ
ฮะ
หลังทางถึงตัวก่อน
ก็จะไปเลยปีก็จะเข้าบ้านแล้วนะ ผมกลับก็เดี๋ยวมาเป้ฝนอยู่นี่มั้งก็ โอ้โหกว่ากันไหม
แต่ไอ้นิงเอาเฮก ก็ผมขามนะโคลิกนี่หรอก ดีไหม นั่น หลังบ้านนี่อยู่เพิ่งอยู่หลังบ้าน อืม นั่นจะไงไปบุญ เล็กๆอยู่บุญ ต้มหันก้อนอ่ะอยู่ตรงหลุมพอ มันฮะแล้วขำขำเนี่ย เออ ตัดไปถึง ลงเนี่ยสางแล้วก็เต็มเลยหรอ ปากเขาแค่นี้เนาะ
นี่นะครับลุยลุยกันเข้าไปครับ เป็นหนามครับ เจอแบบนี้รังนี้ เจอแบบรังแบบนี้นะครับคุ้มครับ ก้าวไม่ได้ครับ
ได้ครับอีกแล้ว
ก้าวขาไม่ ก้าวไกลเกินครับ ก้าวขาไปไกลเกินโอ้ สักใหญ่รอแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ตะลุ่มชุดครบแล้ว เออครบที่โตเลยนะ จักไงล้อนะ เออ เอาเดินล้อตะลุ่มแย่งกัน นั่นออกมาแล้วครับตัวแรก บินสวนควันลงมาน่ะ ดูแกจ้ะ โอ้ เท่า เท่าไปเสร็จแล้วครับ
เออยอมพี่ น้ำมัน
หังมีหน่อยเดียวได้พึ่งเท่าเหมาะ
หนุ่มได้
หมุนน้ำหวานครับทีนี้ครับ เหลืออย่างเดียวครับ เหลือหัวน้ำครับ ดู นี่ครับ นี่ครับ ไข่พวกจะเบี้ยก่อน ถอดหมดอ่ะ ถอดไปสุดอ่ะ สวยงามครับสวยงาม โอ้ได้หัวหน้าก็ยังดี โอ้ยหาที่นั่งได้เถอะเอา เคลียร์ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อน
แต่มันเด้อปล่อยมันไปเทครับ เอาตัวนี้มันละ ไอ้มัน
นี่ครับดูนะครับ หลังเบลอเธอ
ตรงไหนกี่ดีไหนได้
ฮะ
ตรงไหนกี่ได้มันไหน
อ๋อ
เท่า
มันกระด้างไง
มันแข็งมันก็ได้
เนาะ
ฝันว่าพุทธีเดียวหายของเขา เฮ้ยน้อง ลุงแก น้ำ
หันหัวหน้าดิ
ยัง ออกหลัก
อย่างงาม
ดูที่นี่มันเป็นหรือ
หันหน่อยแซก
ได้ผมที่
ยิงความกี้มันกันก่อน กันไกลหยอกมือหัวไป แม่นถุง มันอยู่ในข้างอยู่ในถุงนะเนี่ย
ต้องเลย
บอก เวลาฟันนี่ฮะ ไปโดนถุงตักตักตักไหนหยอกมือขึ้น โง่มได้เฮวทั้งหลุมเนี่ย
แม่เนี่ยมันอื้ออื้อขันอยู่แม่เนี่ย
ดูนะครับ หัวน้ำครับ ทีเด็ดครับอยู่ที่หัวน้ำครับ
เอามือจับได้เลย
ยังเนี่ยโอ้น้ำหวานลามคอนครับ
อย่างนี้ น้ำร้อนพอไหน
โอ้โหหัวน้ำลามคอนครับหลังนี้ครับ โอ้กำลังหยอดไข่หน่อย
หวานใหญ่จุก
ฮะ
หวานใหญ่จุก
เออ หัวน้ำทิศอันนี้นี่ฮะเนี่ยทิศไข่หน่อยฮะเนี่ย ไอ้ยังเนี่ยฮะเนี่ย
คุณแก
ฮะ
น้ำรับคอน
จิตเตี้ยย่างน้ำหวานลามคอนครับ เอาจะได้ไหนครับเนี่ย หึงก่อน หึงหึง
ปานละก้อน
ฮะ
ปานละก้อน หัวน้ำ
ยังก็
หัวน้ำปานละก้อน
บอก ก่อนเดียวนะ
หัวแม่มันอยู่พุ่น
ก็มันลามก้อนมาก่อน นี่ ไปไม่ถึงครับ ถ้าถุงพูดกับมนห้องน่ะ
เออ
อุ้ยอย่า นี่นะครับก้อนใหญ่นะครับ ที่เหลือนี่ ลามคอนนะครับ โอ้ นี่ครับได้มาแล้วครับ หัวน้ำครับ ผลงานของรังนี้ครับ เจอช้าไปนิดนะครับ นี่ครับดูครับ
มาช้าไป